สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าได้ออดิบมานะคะ ต้นออดิบมา หรือภาคอีสานเรียกว่าต้นทูนนะคะ ก้านทูนนี่แหละค่ะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ อุปกรณ์ก็มี เข่งนะคะสแลน ที่จะ รองไม่ให้ดินออก บริเวณข้างๆเข่งนะคะ แล้วก็มี ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดินปลูกนะคะ แล้วก็รองก้นกระถางด้วยเศษอิฐหักแล้วก็เศษถ่านค่ะ ก็ใช้ วัสดุปลูกแค่นี้นะคะ เพราะว่าทูนเนี่ย ตามปกติเขาก็เป็น พืชที่ชอบ น้ำนะคะ ชอบชื้นชอบแฉะ บริเวณเขาเกิดโดยธรรมชาติก็บริเวณห้วยหนองคลองบึงนะคะ ก็เป็นประเภทเดียวกันกับบอนนะคะ บอนนา นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบอนนะคะ ทูนก็จะมีลักษณะหัวเป็นอย่างนี้นะคะ แยกเง่าแยกหัวอย่างนี้ ตัวนี้คือบอนบอนบอนนานะคะ บอนที่เรา เอ่อเอามาแกง เนี่ยค่ะ แม่ดอลล่าได้หัวนี้มาจาก <laughs> ท้องร่องนะคะ ข้างโรงพยาบาลสัตว์ ท้องร่องของถนน สายสามศูนย์สี่ค่ะ ก็ให้พี่ที่ ขับรถพาไปลงไปถอนเอาค่ะ นี่ค่ะ แล้วแม่ดอลล่าก็พักหัวไว้ จนกว่าบริเวณนี้ เนี่ยใบเขาเริ่ม ทอดยอดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แม่ดอลล่าก็ อ่า อีกสักสองสามวันนะคะ ก็ปลูกได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทูนหรือว่าออดิบนี่ก็จะเป็นไม้ประเภทเดียวกันกับบอนนะคะ เป็น อาหาร เป็นผักที่กินได้ค่ะ ชาวอีสานนี่ชอบนำก้านทูนนี่มากินกับส้มตำนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยไปหัวไร่ปลายนาไปเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการตำส้มกันก็จะ พี่ๆก็ไปหักก้านทูนนี่แหละค่ะ มากินกับแกล้มส้มตำนะคะ นี่ค่ะ ก็ มาลุ้นความด่างกันนะคะว่า เขาจะเป็นออดิบด่างหรือไม่ เขาจะเป็นทูนด่างหรือไม่นะคะ มาปลูกกันเลยค่ะ ต้นนี้ต้น ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ถือว่าขนาด พอพอเหมาะนะคะ ที่ที่ ที่กำลังพอดีปลูกเลยค่ะนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะกำลังพอเหมาะ ก็อันดับแรกเราก็ ใส่ อิฐหักหรือว่าเศษถ่านเนี่ยลงก้นเข่งก่อนเพื่อการระบายน้ำที่ดีนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีแม่ดอลล่าก็ คิดว่าทูนนี้เขาชอบน้ำชอบชื้นชอบชอบแฉะใช่ไหมคะ ดิน ดินก็ให้เขาชุ่มๆไว้อย่างเงี้ยระบายน้ำแบบไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วเขาเจริญเติบโตได้ดีในพวกดินร่วนนะคะ ฉะนั้นแม่ดอลล่าก็จะใส่อันนี้รองก้น เข่งไปหน่อยนะคะ เพื่อการ ระบายน้ำนะคะ ลองปลูกคล้ายๆกับถุงเงินถุงทองนี่แหละค่ะนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะเติมดินหมักใบไม้ลงนะคะ ที่ผสมปุ๋ยคอกไว้แล้ว ลงเข่งเลยค่ะ เทลงไปเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดินก็ เพื่อนๆจะสังเกตว่าดินหมักใบไม้ของแม่ดอลล่านี่แม่ดอลล่าจะไม่เอาพวกไส้เดือนหรือว่า พวกหนอนอะไรออกนะคะ หรือว่าใบไม้อย่างเงี้ยที่กำลังผุพังนี้แม่ดอลล่าก็จะไม่เอาออกนะคะ ก็จะ ขุดมารวมๆกันเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาทูนลงไปปลูกนะคะ ทูนหรือว่าออดิบลงไปปลูก นี่ค่ะ พี่ดอลล่าไอ ไอพี่ที่เขาขายนะคะ เขาก็ดาม <laughs> ดาม ดามก้านไว้ให้อย่างดีเลยค่ะนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ บริการส่งถึงที่นะคะ <laughs> บริการประทับใจนะคะ บ้าน บ้านต้นไม้ บ้านสวนพอลล่านะคะ ที่โคราชนะคะ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ที่จัดจำหน่ายนะคะ นี่ค่ะ ก้านทูนเขาจะเป็นก้านสีขาวนะคะ จะแตกต่างจากบอนบอนกระดาษนะคะ บอนกระดาษนี่เป็นไม้ที่มีพิษ ถ้ากินเข้าไปเนี่ย มีพิษต่อร่างกายเลย ส่วนทูนเนี่ย ก็คือเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ เอ่อ แคลอรี่น่าจะต่ำ เพราะว่า บริเวณก้านที่เราเอามากินเนี่ย เขาจะชุ่มน้ำนะคะ กรอบมากเลยนะคะ กรอบ นะคะ รสจืดนะคะ ปลูกเลยค่ะ ก็วัดขนาดกระถางเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เป็นรูแล้วใช่ไหมคะ เป็นเบ้าแล้ว เบ้าขนาดพอดีกับขนาดกระถาง ขนาดของต้นไม้ที่เราจะปลูกเลยค่ะ แล้วเราก็ เคาะนะคะ กด จับอย่างนี้ไว้นะคะ พยายามประคองตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้ลำต้นเขาหักนะคะ ประคองไว้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็เคาะ นะคะ ดันหรือว่าเคาะก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกแล้วค่ะ โอ้โห นี่รากค่ะเพื่อนๆ นี่ราก เห็นไหมคะ รากเดินดีแล้วเนี่ย พี่เขาใส่กรวดมาให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวแม่ดอลล่าเอากรวดออกนะคะ เพราะว่าด้านล่างของเข่งของแม่ดอลล่าเนี่ยใส่พวก เศษอิฐมาแล้วนะคะ แล้วก็ พี่เขาให้ปุ๋ยละลายช้ามาด้วยนะคะ อู้ เห็นไหมคะ เรียบร้อย <laughs> ทูนยังแข็งแรงดีนะคะ อ่ะ ถือโอกาสที่ ที่รื้อดูแล้วกันนะคะ เบ้าแตกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รากเขาเดินดีมากนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยค่ะ เขาจะมีเง่าใช่ไหมคะ เนี่ยเง่า เนี่ยมีหัวค่ะ มีหัว เหมือนบอนเลยค่ะ ประเภทเดียวกันกับบอน แต่ก่อนก็เป็น ถือว่าเป็นพืชหรือว่า บางที่เขาก็เป็นวัชพืชนะคะ ถางทิ้งก็มีนะคะ ทางอีสานทางเหนือทางใต้ก็นำมารับประทานได้นะคะ ภาคกลางก็รับประทานได้นะคะ เอาลงปลูกเลยค่ะ ลองดูนะคะ เพราะทำเบ้าแบบ เบ้าเขาแตกแล้ว ก็ค่อยๆกลบนะคะ ใช้ดิน เนี่ยค่อยๆกลบ กด กด กดอย่างนี้นะคะ ไม่กดตรงๆตรงนี้นะคะ กด นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ แน่นแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็โกยดินมากลบไว้นะคะ ส่วนดินของเบ้าเขานี่ก็แม่ดอลล่าจะโกยมาใส่อีกนะคะ <laughs> อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ <laughs> โอ้ นี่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  แจ็คพอต ได้อีกหัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่เห็นไหม อยู่ตรงไหนเนี่ย มีอีกไหม แสดงว่าพี่เขาฝังให้สองหัว แล้วก็กำลังแตกยอดค่ะเพื่อนๆ อ่า ได้ละ ได้ออดิบคู่แล้วค่ะ คือช่วงนี้นะคะ พอเบ้าเขาแตก แม่ดอลล่าก็จะระวังเรื่องการให้น้ำของเขานะคะ จะค่อยๆให้น้ำแล้วก็จะไม่ให้น้ำขังมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวหัวเขาจะเน่า เพราะว่าเบ้าเขา เขาแตกเนาะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็พับเก็บมุมสแลนให้เรียบร้อยนะคะ พับเก็บเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะ เก็บมุมเลย เสร็จแล้วเราก็จะโรยดินปลูกเพิ่มนะคะ กลบหน้ากระถางให้เรียบร้อยนะคะ หันหาท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ทูนหรือว่าออดิบนะคะ ถ้าด่างมานี่ราคา หลายตังเลยนะคะ หลายเงินเลยออดิบด่างเนี่ย ก็โรยดินปลูกกบหน้า หน้าเข่งนะคะ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ พยายาม เนี่ยค่ะ ต้นนี้เขายัง ยังจะคลี่ใบนะคะ พยายามที่จะ อ่า ไม่ให้ดินไปกลบเขานะคะ แล้วนี่ก็ได้เรื่องอีกค่ะ ด้วยความไม่ระมัดระวังนะคะ นี่ค่ะ ประคองเบ้าเขาไม่ดีนะคะ ยอดหักเลย ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเลี้ยงเข้าไป เพราะว่าเขามียอดอ่อนที่แทง อยู่รอบๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วแม่ดอลล่าก็จะเช็คนะคะ เช็คการระบายน้ำนะคะ ลองรดน้ำดู นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำยุบตัวเร็วมาก ดินเราแบบ ปรุงได้ดีเชียวค่ะ ดีมากเลยนะคะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็จะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละค่ะ จนกว่าเขา จะ แตกหลอดใบใหม่นะคะ แล้วตัวนี้ แทงใบแทงยอดขึ้นมานะคะ แม่ดอลล่าก็จะให้น้ำแบบ แบบให้เขาชุ่มแฉะไปเลย แต่ตอนนี้ก็คือ ให้น้ำแบบชื้นๆไปก่อนนะคะ กินได้ด้วยค่ะ สวยด้วย ถ้าด่างก็ทำเงินได้ด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ ต้นขนาดนี้ก็พอที่จะซื้อหากันได้นะคะ อย่างต้นนี้อย่างแม่ดอลล่าพูดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทีนี้ การวางเหรอคะ ก็วางวางเขาไว้ในที่ ร่มก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นตามพวกห้วยหนองคลองบึงเนาะ ก็แสงแดดก็อาจจะไม่ได้รับ ตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่ดอลล่าก็จะวางอยู่ข้างๆกับ กระถาง บอนดำแบ็กเมจิกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกออดิบนะคะ หรือว่าทูน หรือว่าภาคอีสานเรียกก้านทูนนะคะ กินกับตำบักหุ่งเนี่ย อร่อยเหาะเลยค่ะ <laughs> อร่อยแล้วเหาะเลยนะคะ ใบนี้มาลุ้นนะคะ ถ้าด่างขึ้นมาก็ ก็มีเฮนะคะ ถ้าไม่ด่างก็ถ้าเขาโตมาก็โดนตัดนะคะ เอาก้านไปกินกับน้ำพริกหรือว่าส้มตำนะคะ ไปแกง ได้หมดนะคะ ตามความชอบ ของเราเลยค่ะ นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าซูมให้ดูนะคะ เขาจะมียอดอยู่นะคะ ยอดเล็กๆเนี่ยแหลมๆเนี่ยยอดเล็กๆเนี่ยตรงนี้ค่ะ เพราะว่า อ่า ยอดอีกยอดหนึ่งหักไปแล้ว ตัวนี้แหละค่ะจะเกิดเป็นใบใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะรากรากบริเวณหัวของเขานี่เดินดีแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทูนหรือว่าออดิบนะคะ ปลูกง่ายๆ ใช้สูตรดินสูตรปุ๋ย แบบเดียวกันกับการปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ แบบเดียวกันกับการปลูกไม้ใบทุกชนิดของแม่ดอลล่าเลยก็คือจะใช้ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยคอกที่หมักแล้วประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ให้เขาคลายความร้อนออกก่อน แล้วก็ดินปลูกนะคะ สูตรปุ๋ยก็เหมือนเดิมค่ะ ปุ๋ยผงชูรสนะคะ นะคะ ใส่ผงชูรสหนึ่งช้อนชาทุก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์บริเวณรอบๆกระถางของเขานะคะ หรือว่า ใช้สูตรฮอร์โมนนมสด หรือว่าสูตรน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็บำรุงไม้ใบ อ่า แล้วก็พืชผักสวนครัวได้ดีค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า เขาโตขึ้นมาแล้วเขาจะแต้มด่างหรือไม่นะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาปลูกทูน หรือว่าออดิบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ